สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่เกม Roblox ใน map ที่ชื่อ หนีสึนามิเพื่อ เอาตัวละครโหดนะครับ
เราจำเป็นต้องหนีต้องวิ่งครับ ผมมันจำเป็นต้องเอาอันนี้ก่อน เนี่ย ทำไมวะ <laughs> เราจำเป็นต้องเอา 1,500 ก่อนครับ เราต้องมี 1,500 ก่อน เกียบเรียบร้อย ผมแซดมากเลย เฮ้ยน้องพี่เอาไหมพี่น้อยพี่ขอ มา โกงโกงครับโกงครับโกงครับ คุ้มแล้วสมแล้วที่ผมเติมตังค์ให้น้องผมตั้ง 5,000 Robux โคตรดีนะครับ ค่าเปลี่ยนฐานเนี่ยหายไปหมดปะ เฮีย โอ้ my god ว้าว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  ทุกคนมันว้าวมาก โอ้โหเดี๋ยวแฟด หยิบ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  ดุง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 เจ้า แล้วมันสามารถปะอ่ะเอา ดุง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  ดุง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  โอ้โห เราเป็นการที่แบบผมไม่ได้โปรนะครับ เยี่ยมเยอะๆนะ โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันยากขึ้น เราจะไปเอาตัวที่มันแพงๆนะ คิดว่าได้ปะ สายฟ้าแลบสายฟ้าแลบ ผมว่าผมไม่น่าจะได้นะ ไม่ลองไม่รู้นะ จริง ทุกคน กดไลค์ผมด้วยนะ โอ้โห สายฟ้า แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โห เสือ เอานี้ก่อนเลยกัน ไปก่อนนะจ้า มันมายังไงวะ อึ๊บอึ๊บ ดุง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  ดุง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  ยะยะยะอึ แตก อู้ อะไรวะเนี่ย แม่ง อะไรวะเนี่ย คือ อ๋อ คือแบบเลือดเราจะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ น้องผมอยู่ระดับจักรวาล ตอนนี้เท่าไหร่วะ 4เหรอ ทุกคนเห็นด้านบนไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหว้าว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  เท่าไหร่วะ เฮ้ย อย่าหาเห็ดนะครับ เราอย่าทำแบบนี้ครับ เราจะไม่ดีนะเราเป็นคนไม่ดี เดี๋ยว มันได้เยอะอยู่นะ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ มันโดดไวไวโดดเร็วเร็ว มาครับ นี่ ต้องค่อยๆไปนะ เริ่มต้นใหม่ได้ครับทุกคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ เราตัว พี่ไม่รีบครับ พี่ไม่รีบครับ สายฟ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าผมหัวร้อนนะ คำว่า VIP อ่ะ จะมา <laughs> เฮ้ยปานกลางทันอยู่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 โดดไปอึ๊บสวย นะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เอาไว้มาแค่นี้ก่อน นะครับ บ๊ายบาย